เคยครับ
ถือว่านาคนั้นนะครับยังนับถือ ยังเคารพพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นาคเคยทำให้พ่อให้แม่เสียน้ำตาบ้างไหม
เคยครับ
วันนี้ นาคอาจจะเห็นน้ำตาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นน้ำตาแห่งความดีใจ ที่นาคนั้นได้ตอบแทนพระคุณพ่อ พระคุณแม่พระคุณปู่ย่าตายายนาคจำเข้าไว้ พระคุณพ่อ21พระคุณแม่12ทำไมพระคุณพ่อจึงมากกว่าพระคุณแม่ เพราะว่าพ่อนั้นต้องไปหาอาหารมาเลี้ยงดูครอบครัวทนุถนอมตั้งแต่นาคเท้าเท่าฝาหอยจนถึงวันนี้ นาคได้สละเส้นเกศาเป็นญาติกับพระศาสนา นาคจำเข้าไว้ วันหน้าถ้ามีโอกาส วันสงกรานต์วันปีใหม่วันเกิดของตัวเรา ไม่ต้องมีเงินมีทองหรอก10 นิ้วของนาค ก้มกราบเท้าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แค่นี้ท่านก็ชื่นใจแล้วให้นาคจดจำไว้ พานที่นาคถือนั้นเขาเรียกว่าเป็นพานขันหน้า นาคอาจจะเคยล่วงเกินพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ นาคจะได้